หลายๆคนสงสัยว่าเกียร์ชิ้นนี้นะผมเป็นเกียร์โคลาโบหรือเปล่าหรือว่าเป็นเกียร์อะไรนะผมอ่ะ เกียร์ชิ้นนี้นะผมถ้าให้ผมพูดตามตรงนะผมมันคือ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะผมก็วันนี้ก็ อาจได้ข่าวว่า สามารถเข้าเล่น พี วี พี ได้แล้วนะผมผมก็เลยอ่าล็อกอินเข้า ไอ ดี ป้ายม่วงนะผมอ่ะก็มาดูกันว่า จี เอ็ม จะชดเชยอะไรบ้างนะผมอ่ะก็นี่นะผมไอเทมชดเชยรายละเอียดก็จะได้ทางด้านของวัสดุ ปลดล็อกธาตุนะผมห้าดาวหนึ่งหีบนะผมอ่ะผมว่าน่าจะได้เยอะอยู่แหละนะครับผมอ่ะก็ลูกแก้วศักยภาพนะผมได้สองชิ้นนะผมเป็นลูกแก้วของที่เอาไว้แลกเปลี่ยนกบม่วงนะผมอ่ะก็ได้ขนนกวิเศษอีกสามสิบเจ็ดชิ้นนะผมอ่ะสำหรับผมมองว่าคุ้มไหมนะผมอ่ะสำหรับผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมกับการปิด พี วี พี ไปนานแสนนานนะผมอ่ะปิดเต็มๆก็เกือบสองวันนะผมอ่ะก็ นี่ครับผมได้ลูกแก้วศักยภาพมาด้วยนะผมอ่ะก็เดี๋ยว เราลองไปตี พี วี พี เลยแล้วกันนะผมว่าเราจะอยู่ลีกประมาณไหนนะผมอ่ะก็เดี๋ยวผมพาไปดูอ่าทางด้านของกิลของ จี เอ็ม ด้วยนะผมอ่ะผมเพิ่งรู้นะผมว่า จี เอ็ม แบบ โหดมากนะผมโอ้โห ก็ยับเลยนะผมตอนนี้ ลีกเงินสองนะผมอาจจะขึ้นเงินหนึ่งนะผมก็แต้มอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะผมอ่าแต้มตรงนี้ไม่ค่อยฟื้นนะผมอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าลีก Master หนึ่งนะผมว่าแต้มเท่าไหร่นะผมอ่ะก็นี่นะผม เป็นไงล่ะ นี่นะผม ไอ ดี ของคุณมิดนิวนะผมก็ปาไป สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วนะผมก็ค่อนข้างที่เฟ้อหนักมากนะผมเอาจริงๆว่าหนักมากนะผม Master หนึ่งไม่ไม่ถึงขนาดนี้นะผมอ่ะ ตอนนี้คือแต้มเฟ้อมากนะผมนี่นะผม Master สอง สามพันสองนะผมอ่ะก็ Master สาม สามพันนะผมอ่ะก็เพชรหนึ่งนะผมอยู่ที่ สองพันเก้านะผมโอ้โห ค่อนข้างที่จะเฟ้อนะผมสำหรับลีก พี วี พี อ่ะก็ตอนนี้นะผมใครที่ยังไม่ได้ตี พี วี พี นะผมผมแนะนำว่า ให้ใช้ทีมตั้งรับตั้งรับไปก่อนนะผมเหมือน ไอ ดี ม่วงผมที่โดนตีนะผมอ่ะปล่อยแบบนี้ไปก่อนนะผมไม่ต้องตีนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าทีมของ จี เอ็ม นะผมอ่ะก็ค่อนข้างที่โหดเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ กิล จี เอ็ม กันเลยนะผมอ่ะ ชื่อกิล จี เอ็ม นะผมอ่ะแป๊บหนึ่งนะผมผมขออ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผม อ่าไป เยือนกิล จี เอ็ม เลยละกันนะครับผมอ่ะก็แป๊บหนึ่งนะผมตอนนี้เราก็ search กิลของทางด้านของกิลของ จี เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปส่อง อ่ากิลของ จี เอ็ม กันเลยนะผมอ่ะก็นี่นะผมเป็นทางด้านของ จี เอ็ม ของไต้หวันนะผมก็ ไอ ดี นี้เลยนะผมก็เป็นนี่นะผมเป็น ไอ ดี ทางด้านของเก้าดาว max ทั้งทีมนะผมก็ค่อนข้างที่โหดเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากเห็นข้อมูลต่างๆสำหรับตัว Ranger เก้าดาวนะผมอ่ะแนะนำให้ search ไปที่ กิล Apple B นะผมอ่ะก็เป็น A ตัวใหญ่นะผมแล้วก็ P P L E นะผมแล้วก็เติมท้ายด้วยคำว่า B นะผม B ก็ตัวใหญ่เช่นเคยนะผมอ่ะก็หลายๆคนสงสัยว่าเกียร์ชิ้นนี้นะผมเป็นเกียร์โคลาโบหรือเปล่าหรือว่าเป็นเกียร์อะไรนะผมอ่ะ เกียร์ชิ้นนี้นะผมถ้าให้ผมพูดตามตรงนะผมมันคือเกียร์สองดาวนะผมเป็นเกียร์สองดาวปกติที่สุ่มหาในกาชาพอยต์ได้นะผมอ่ะก็เป็นเกียร์ปกตินั่นแหละนะครับผมแต่ค่าเนี่ยค่านี้ผมไม่เคยเห็นนะผมอ่ะก็อาจจะเป็นค่าเกียร์ใหม่ก็ได้นะผมอ่ะสำหรับทางด้านของเจสสิก้าบัต บัตเตดแห่งจันทานะครับผมก็ ค่าเลือดนะผมไม่เท่ากับที่แบบ เราได้คาดเดาไว้นะผมก็อยู่ที่แปดล้านเฉยๆนะผมก็ไม่ค่อยถึงนะผมอ่ะสำหรับบาวอดูบิสนะผมเราคาดหวังว่าสามสิบล้านนะผมอ่ะมาดูตรงนี้แค่แปดล้านนะผมก็ไม่ได้เยอะนะครับผมตอนนี้ยังไม่ max นะผมอ่ะเจสสิก้าบัตเตดนะผมอยู่ที่ห้าล้านนะผมอ่ะ ก็เบาเหมือนกันนะผมเบาหวิวเลยนะผมทั้งชีวิตอ่ะตรงนี้อยู่ที่สิบสามล้านนะผมตัวของมูนกีต้าในตำนานนะผมตัวนี้ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะผมอ่ะตัวของเอลลี่อยู่ที่ห้าล้านนะผมก็ไม่ไม่มากสักเท่าไหร่นะผมอ่ะสำหรับใครที่สงสัยนะผมเกียร์ชิ้นนี้นะผมไม่ใช่เกียร์โคลาโบอย่างแน่นอนนะผมเป็นเกียร์สองดาวนะผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมว่าเกียร์สองดาวเป็นเกียร์ยังไงนะผม อ่าผมน่าจะมีแหละนะผมมันคล้ายๆกับปืน Planet Sniper นะผมแต่มันเป็นสองดาวนะผมเดี๋ยวไปดูที่ตู้กาชานะผมอ่ะ ตู้กาชาตู้กาชา <coughs> มีตรงในนี้นะผมแต่ตอนนี้มันหาไม่เจอนะผมเป็นปืนไฟฟ้าปกตินะผมเป็นปืนสองดาวนะผมเกียร์ปืนสองดาวนะผมอ่ะย้ำว่าเป็นเกียร์ปืนสองดาวนะผมรูปแบบนะผมแต่ค่า status อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะผมอ่ะสำหรับข่าวสารเกมตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมมีทางด้านของกิลของทางผู้พัฒนาเองนะผมเป็นทางผู้พัฒนาหรือว่า จี เอ็ม ของประเทศไต้หวันนะผมอ่ะส่วนอีกข่าวสารหนึ่งก็เป็นข่าวสาร พี วี พี นะผมแต้มเฟ้อหนักมากนะผมก็เฟ้อแบบเฟ้อแบบสุดๆเลยนะผมอ่ะก็ช่วงนี้ก็ใครที่ตี พี วี พี ก็ผมแนะนำให้รอก่อนนะผมเพราะว่าถ้าตีช่วงนี้เดี๋ยวก็เจอตีตกเหมือนเดิมนะผมอ่ะก็เดี๋ยวเปลืองสิ้นเปลืองขนนกแล้วก็สิ้นเปลืองเวลาไปเปล่าๆนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมมาอัปเดตข่าวสารเกมประมาณนี้ผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง iSunFunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ